<laughs> อะไรทำท่าอะไร
ไม่ไปเห็นเขายืดเมื่อกี้เอา
ฮะ
เขาเตะขาขึ้นมาจะถึงหัวแล้วผู้ชายคนเสื้อสีเงินน่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
โอ้หนูเลยให้คุณตาหันมาดูตาบอกว่าตาก็ทำได้เหมือนกัน
ตาลองทำสิ
ตาทำสิ
<laughs> โอ้ยมันเป็นแค่ตรงนี้เฉยๆอ๋อเขาตกปลานี่นะข้างล่างอ่ะ ตกปลา
อ่างเก็บน้ำมาบประชัน
เขาตกปลา ทุกคน
ถ้าตาลงไปตาลงไปได้ไหม ไม่ได้อะ
มีเรือตุ๊บป่องด้วยนะน่ะ นู่นน่ะ เรือน้อยอ่ะล่องลอยอยู่ตรงนู้นนะตา
ต้นไม้บางทัศนียภาพ
อืม
ตามมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
มอง มองไม่เห็นพระอาทิตย์จะตกดินเลย โอ้ยธรรมชาติบ้านนา
สี่หนึ่งสอง
นายแบบ
โตใหญ่
โอ้ยบรรยากาศดีอยู่นะเนี่ยเหมาะแก่การวิ่งอุ้ยพระอาทิตย์มันมีพระอาทิตย์ตรงนี้
เขียว หันมาทางนี้บ้างหันมา
อืม อืม มอเตอร์ไซค์ <laughs> มอเตอร์ไซค์เป็นฉากประกอบเราไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
หันหน้ามา หนึ่งสองสาม
อันนี้ มีพระอาทิตย์พอดี อืม
เฮ้ยมายาลาไม่ได้เจอมานาน
ตึกแฮมาตา ข่าวทาดีเนาะ เขาปลูก ปลูกก็บ่ต้องดูแลหยังดอกน้ำไหลบัดนี้ หืม
เว้ย
ต้นเปื่อยต้นนั่นภาภาษากลางว่าอิหยังล่ะฮึว่าอิหยังตา พญาเสือโคร่งบ่
มาถ่าย
ไหนอ๋อเออใช่ ดอกอิหยังก็ลูกไปใกล้ๆดูไปใกล้ๆดู อันนี้อันนี้ อันนี้คือเป็นดอกไปแล้วบ่
ไม่มันกำลังกำลังไม่หรอก
ไปดูใกล้ๆสิ
ถ้าเป็นดอกไปแล้วก็คือต้องแบบนี้ดำๆเนี่ย
อ๋อแตกแล้ว
นี่คือยัง ไป
พรีเซนเตอร์ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร อืม ผลของมันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือแบบเป็นดอก มันย้อนแสงมันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม <laughs> ชมดอกไม้ดอกไหลจ้ะทุกคนสวยดีนะเนี่ย ดูซากุระบ้านเรา อืม เสียงลำโพงมันดัง เมฆสวยมาก อืม จักรยาน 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 รอสักครู่
เอาไว้หนึ่งสอง